สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PK Gaming Zone วันนี้เรากลับมากับการจัดอันดับมือถือใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับ Android และ iOS ช่วงนี้มีเกมเปิดตัวน่าสนใจเยอะมาก ถ้าคุณกำลังมองหาเกมใหม่บนมือถือ เอาละไปดูกันเลย อันดับ 10 พบกับ Van Life Simulator Mobile Van Life Simulator Mobile เกมที่จำลองชีวิตนักเดินทางในรถบ้าน ให้คุณได้ตกแต่งรถตู้ออกไปสำรวจป่าภูเขาเจอสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ และต้องจัดการกับทรัพยากรต่างๆของคุณ และในเกมจะมีกลิ่นอายของ The Sims ที่ให้คุณบริหารความต้องการความสัมพันธ์ และเป้าหมายของชีวิต มีระบบถ่ายภาพเก็บความทรงจำเป็นประสบการณ์อิสระภาพแนะนำเลยนะครับ เกมนี้ Van Life Simulator Mobile ใครที่อยากลองดาวน์โหลดกันได้ที่ Android นะครับผม อันดับที่ 9 เกมใหม่จาก DC Dark Legend เกมกลยุทธ์จากเหล่าจักรวาลฮีโร่ เกม DC Dark Legend คือหนึ่งในเกมแนววางแผนสะสมตัวละคร ที่เอาเสน่ห์ของฮีโร่ในจักรวาล DC มาผสมกัน จุดเด่นของเกมนี้ก็คือฮีโร่ DC ให้เลือกมากกว่า 50 ตัว ไม่ว่าจะเป็นแบทแมน ซูเปอร์แมน วันเดอร์แมน โจ๊กเกอร์ หรือฮาร์ลีย์ควิน ทุกตัวมีทักษะเฉพาะตัว Batcave สามารถปรับแต่งได้ สามารถสร้างห้องฝึกฝน ปลดล็อกเทคโนโลยี และพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมได้ และยังมีโหมด PVP ออนไลน์ และกราฟิกเนื้อหาคุณภาพสูงมาก แนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากลองเล่นกัน DC Dark Legend คือหนึ่งในอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวเลือกสำหรับคุณนะครับ อันดับ 9 Titan Soul เอาล่ะ ถ้าคุณคิดว่าเกมมือถือมันง่ายเกินไป งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับ Titan Soul เกมที่สอนให้คุณตายอย่างมีศักดิ์ศรี นี่คือเกมแอคชั่นแฟนตาซีที่ dark มาก ที่ได้แรงบันดาลใจจากเกมโหดอย่าง Dark Souls คุณจะได้ออกตะลุยในโลกโบราณที่เต็มไปด้วยเทพเกรี้ยวกราด และสัตว์ประหลาดหน้าตาน่ากลัวพอๆกับเลขในบัญชีปลายเดือน ทุกการต่อสู้คือความท้าทาย ไม่มีการกดยิงรัว กดมั่วไม่รอด อันดับที่ 8 Marin Star Legend นี่คือเกมที่คุณจะได้แช่ออนเซ็นหลังจากฆ่ามังกร ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เกม Marin Star Legend เกม RPG แนวแฟนตาซีที่ทั้งมันทั้งชิลในเกมเดียว คุณจะได้ควบคุมทั้งตัวละครจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ ทั้งสายเอลฟ์นักเวท อัศวิน สายลุยมีครบ วางแผนผลัดกันเดินแบบ turn-based สไตล์คลาสสิก แต่สิ่งที่แตกต่างคือหลังจากรบเสร็จคุณสามารถไปตกปลาทำฟาร์มหรือแช่ออนเซ็นได้จริงๆ เหมาะมากกับคนที่อยากเล่นเกมแบบรบก็ได้พักก็ดี เนื้อเรื่องก็ได้เข้าเข้มข้นพอตัว มาถึงเกมอันดับ 7 ของเรา EG Chronicle ไม่ใช่แค่เกมหุ่นยนต์ธรรมดา แต่นี่คือเกม Action RPG Sci-Fi เต็มรูปแบบที่ใส่ระบบสกิลโคตรจัดเต็ม ในเกมนี้ทุก EG Unit หรือหุ่นยนต์รบของคุณ จะมาพร้อมกับสกิลเฉพาะตัว 3 รูปแบบ สกิลปกติใช้ได้เรื่อยๆ สกิลพิเศษ Ultimate Skill แต่นั้นยังไม่พอสาวๆนักบินที่ควบคุม ก็มีสกิลสนับสนุนเฉพาะตัวทั้ง heal ทั้ง buff เพิ่มความเร็วแม้แต่สกิลรักแท้ยิงแรง 3 เท่า อันนี้ไม่รู้เวทมนต์หรือแรงอารมณ์นะ ระบบเกมมาเป็นเรียลไทม์กดสกิลต้องไว หลบกันต้องทัน มีทั้ง PVE เล่นง่ายแต่ลึกเล่นโหดแต่ฟิน มาถึงอันดับ 6 My Young Football Dream My Young Football Dream เป็นเกมแนว Sport RPG เกมกีฬาบวกแนวเนื้อเรื่อง RPG ผสมกับ Life Simulator และ Character Development สามารถตกแต่งตัวละครได้ มีความพิเศษเป็นเกมแนวอนิเมะแฟนตาซีแบบเบาๆ ที่เสริมด้วยพลังสกิลพิเศษในสนาม รูปแบบการเล่น ผู้เล่นจะได้รับบทบาทนักเรียนวัยรุ่นที่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอล สร้างตัวละครได้เอง เลือกตำแหน่งในสนาม กองหน้า กองกลาง ผู้รักษาประตูต่างๆ มีโหมดฝึกซ้อม โหมดแข่งขัน และเนื้อเรื่องราวสุดน่ารักและชีวิตที่ใช้ในโรงเรียน ตัวละครมีสกิลพิเศษ My Young Football Dream ลองไปหาดาวน์โหลดกันดูได้เลยนะครับ อันดับที่ 5 Metal Volley Merge RPG เกมต่อสู้ด้วยหุ่นยนต์ในโลกแฟนตาซีไซไฟผสมไอเดีย Progression และ Web3 Element มีระบบ Pay to Own แล้วเป็นเจ้าของจริง รูปแบบการเล่น คุณจะได้สะสมหุ่นยนต์หลากหลายแบบ ทั้งสายบู๊ สายป้องกัน สาย support มีระบบอัปเกรดหุ่นยนต์สายไอเทม ถ้าคุณชอบหุ่นยนต์ แต่เบื่อเกมหุ่นยนต์ที่ซับซ้อนเกินไป Metal Volley คือเกมที่ให้คุณครอบครองหุ่นยนต์ของคุณได้จริงๆ แนะนำเลยนะครับ Metal Volley อันดับที่ 4 เกมที่พิสูจน์ความสนุกไม่ต้องใช้กราฟิก 4K ก็ได้ Rogue Runner เพราะนี่คือ Roguelite RPG สไตล์ Pixel ที่มันจนลืมเวลา ผู้เล่นจะได้เลือกฮีโร่ที่มีความสามารถต่างกัน แล้วออกลุยแบบ Auto Battle ใช่ครับ ตัวละครมันจะสู้เอง แต่สิ่งที่คุณจะต้องจัดการคือการเลือกสกิลผ่าน Return เวทมนต์ทุกครั้งที่ผ่านด่านจะได้เลือกอัปเกรดใหม่ เปลี่ยนเป็นแนวทางการเล่นแบบไม่ซ้ำ ยิ่งเล่นยิ่งเก่ง ยิ่งตายก็ยิ่งฉลาดขึ้นในเกมนะไม่ใช่ชีวิต หาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ Rogue Runner เกมพิเศษที่ฟาดเวทใส่หัวใจคุณไม่ยั้งอันดับที่ 3 Alpha War Survivor เกมยิงสุดโหดที่พาเราเข้าสู่โลกหลังหายนะ เมื่อมนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับ AI หุ่นยนต์ระดับทำลายล้าง ไม่มีที่ให้หลบ ไม่มีที่ให้ร้องไห้ มีแต่ที่ให้ยิงก่อนตาย ตัวเกมมี 2 โหมดหลักให้เลือก โหมดเนื้อเรื่องและโหมด Arena อาวุธในเกมหลากหลายสุดๆ มีทั้งเป็นปืนกลหนัก ปืนพลังงานลูกซองไปจนถึงระเบิด EMP แถมยังมีเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนที่มีสกิลเฉพาะตัว กราฟิกก็ไม่ธรรมดา แสงสีควันทุกอย่างจัดเต็ม จนเผลอคิดว่าเล่นบน PC เสียงปืนก็โหดสะใจ ยิงทีหัวสั่นหลังยาว นี่ไม่ใช่เกมยิงธรรมดา แต่มันคือการเอาชีวิตรอดแบบเต็มระบบ อย่าลืมหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ Alpha Survivor อันดับที่ 2 Dungeon Reforged เกมนี้ไม่มีคำว่ายิงมั่วและรอด เพราะทุกตาคือกลยุทธ์ล้วนๆ นี่คือ Auto Battle RPG ที่ไม่ได้เน้นฟาร์มเยอะแต่เน้นเลือกการ์ดใช้สมอง ปั้นทีมให้บ้าแบบโคตรฉลาด คุณจะได้เลือกใช้การ์ด skill มากกว่า 100 แบบ สร้าง build แบบที่ไม่เหมือนใคร เช่น build เรียกกองทัพ minion build สายฟ้า หรือเล่นเป็น build สายแท้งอมตะจนจบแมตช์ก็ยังได้ gameplay มาในรูปแบบจัดทีมลงสนาม ดูผลการตัดสินใจของตัวเองแบบเรียลไทม์จังหวะไหนเลือก skill ผิดจบเลยจ้าบอกเลย แนะนำเลยนะครับ Dungeon Reforged เกมที่ไม่ต้องฟาร์มเป็นวันๆ แต่คิดให้เป็น ใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ลองดาวน์โหลดเลยครับ อันดับที่ 1 และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 เกมที่ทั้งมันทั้งแปลก Dinosaur Island ถ้าคุณเคยฝันว่าอยากมีไดโนเสาร์ส่วนตัว แล้วให้มันออกลุยป่าฆ่าแมลงกับคุณ เกมนี้คือความฝันยุคจูราสสิกที่เล่นได้จริง นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดผสมสร้างฐาน คุณจะต้องรวบรวมทรัพยากร อัปเกรดที่พักสร้างกองกำลัง และแน่นอนฝึกไดโนเสาร์ให้กลายเป็นเพื่อนร่วมรบคู่ใจ ลองดูกันเลยนะครับ ภาพกราฟิกอย่างกับดูการ์ตูน CG ล้ำๆ sound ประกอบแบบชนเผ่าผสมไซไฟ Dinosaur Island ถ้าชีวิตจริงไม่มีไดโนเสาร์ให้ขี่ ก็โหลดมาเล่นแบบนี้แทนไปก่อนละกัน และนั่นก็คือ 10 เกมมือถือใหม่สุดน่าสนใจประจำปี 2025 นะครับ หวังว่าจะมีสเกมที่โดนใจเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสายชิล สายลุย สายพิกเซล ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผม